รวมราคารถ BigBike ในงาน Motor Show เริ่มด้วยรุ่นแรก Kawasaki H2 มีราคาอยู่ที่ 1,620,000 บาท โดยปีนี้ได้โควต้ามาแค่คันเดียว Honda CBR 1000ที่เป็นดามีราคาอยู่ที่ 1,134,000 บาท Suzuki Hayabusa พญาเหยี่ยวอ้วน โดยมันจะถูกนำเข้ามาแค่ปีละ10 คันเท่านั้น มีราคาอยู่ที่ 899,000 บาท ส่วน GSX R1000R ไม่นำเข้ามาแล้วเพราะว่าไม่ผ่านมาตรฐานไอเสีย ใครที่มีขี่ถือว่า limited เชกเช่นเดียวกับ R1 ต่อมา BMW S1000 RR 2025 ปีกอย่างใหญ่ น่าจะเปิดราคาปลายปีนี้ ถ้าอิงจากราคาปีเก่า 2024 มันจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 984,000 บาท ต่อมา Koala Mars ZX10R มีราคาอยู่ที่ 859,000 บาท และน้องคนกลางอย่าง ZX6R มีราคาอยู่ที่ 399,000 บาท กับแรด900 มีราคาอยู่ที่ 413,100 บาท และ Yamaha R9 ยังไม่เปิดราคาเช่นกัน เพราะมันจะเปิดราคาในเดือน 9 ตามชื่อของมัน มาต่อด้วย Naked กันบ้าง GSX 8S มีราคาอยู่ที่ 379,000 บาท Yamaha MT-09 มีราคาอยู่ที่ 489,000 บาท กับ Honda CB 1000 Hornet SP มีราคาอยู่ที่ 489,000 บาท ปิดท้ายด้วยรถไถคูโบต้า Harley Davidson Pan America 1250 ST 874,000 บาท และเพื่อนๆชอบบิ๊กไบค์โฉมไหน ก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ